สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้นั้น และล่าสุดนั้น หมอปลาและคุณน้ำฟ้า ได้เดินทางเข้าพบนางสาวิตรีและนายอนามัยที่บ้าน และต่อจากนั้น ทีมงานหมอปลานั้นได้เข้าครัวด้านหลังบ้าน พ่อแม่น้องชมพู่ เพื่อเตรียมทำอาหารสี่เมนูหลัก เพื่อถวายเพลให้กับพระมหาไพวันสำหรับสี่เมนูเด็ดวันนั้น แต่ละเมนูมีแต่ชื่อเด็ดๆทั้งนั้น เมนูที่หนึ่งได้แก่ ผัดเผ็ดคางคกขึ้นวอ โดยหมอปลานั้นได้ใช้เนื้อกบมาสับละเอียด นำไปผัดกับพริกแกงจากเมืองเพชร และเมนูที่สองนั้นก็คือ คั่วกิ้งก่าได้ทอง ก็ได้นำหนังวัวมาเป็นวัตถุดิบและนำไปคั่วกับพริกแกงจากเมืองเพชร เมนูที่สามนั้นก็คือ ต้มเปรตงูเห่า วัตถุดิบก็คือใช้หนังวัวแทนงูเห่านำไปต้มในน้ำเดือด ปรุงรสด้วยเครื่องเทศให้จัดจ้าน และเมนูที่สี่นั้นก็คือ ปิ้งคั่ววัวลืมตีน วัตถุดิบที่ใช้นั้นก็คือ ใช้หนังวัวนำไปคั่ว ปรุงรสให้กลมกล่อม ในระหว่างที่ประกอบอาหารแต่ละเมนู หมอปลาได้อธิบายว่า เมนูหลักทั้งสี่เมนูวันนี้ ตนไม่ได้สื่อความหมายถึงใครบางคน โดยปกติ ตนจะชอบทำอาหารเมนูแปลกๆ ลงในเพจ เฟซบุ๊ก และช่อง YouTube ของตัวเองเป็นประจำอยู่แล้ว ทั้งนี้ช่วงที่ลงมือทำอาหาร หมอปลายังได้มีการหยอกล้อกับผู้สื่อข่าว และช่างภาพที่มาถ่ายภาพด้วยว่า มาถ่ายผมขออนุญาตหรือยัง ห้ามถ่ายห้ามถ่าย ที่ผมพูดไม่ดีนะ ลบทิ้งลบทิ้ง บางช่วงบางตอนหมอปลาถามว่า หมอปลามาที่บ้านน้องชมพู่ เพราะหิวแสงหรือไม่ หมอปลาก็ตอบเชิงหยอกล้อว่า ฉันไม่หิวแสง แต่ศีรษะฉันอยากได้แสงมากเลยตอนนี้ และหมอปลาก็อธิบายว่าสำหรับเมนูกิ้งก่าได้ทอง เวลาเดินผ่าน จะผงกหัว วันหนึ่งมีเศรษฐี เดินผ่านจึงเข้าใจว่า กิ้งก่าทำความเคารพ ก็จึงได้ซื้อทองให้กิ้งก่าใส่ หลังจากทำอาหารและถวายเพลหลวงปู่ไพวัน เสร็จแล้วหมอปลาก็ได้เดินทางไปที่วัดถ้ำภูผาแอก และหมอปลาได้สารภาพต่อหน้าพระอาจารย์บุญมา เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกบอกว่า ผมอยากพูดความจริงว่า ผมได้รู้เรื่องที่ลุงพลปักธูปกลับหัวจากข่าว ในช่วงบ่ายของวันที่ลุงพลมีการสาบาน ไม่มีส่วนรู้เห็นในการปักธูปกลับหัวในครั้งนี้ แต่ที่ทำไปนั้น เพราะต้องการช่วยเหลือบุคคลนั้น กลัวจะไม่มีที่ยืนในสังคม กลัวเขาจะอยู่ร่วมกับสังคมลำบาก จึงเอาชื่อตัวเองออกมาอ้างว่า เป็นคนบอกให้เขาปักธูปกลับหัว ทั้งนี้ตนไม่ทราบว่าใครสั่งให้ลุงพลปักธูปกลับหัว แต่คิดว่าน่าจะเป็นหมอธรรมทางจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ตนยอมให้มองว่าตนเป็นคนไม่ดี แต่ที่จริงแล้วตนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม้กระทั่งการกินทาน หมอปลาก็ไม่รู้เรื่อง ที่สำคัญตนไม่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่แล้ว แต่ตนก็ต้องมาขอขมายายอุ่น ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านกกอก เพราะกลัวชาวบ้านจะไม่สบายใจ และที่ทำไป เพราะสงสารครอบครัวของบุคคลนั้นไม่มีที่ยืน อย่างไรก็ตาม ในตอนแรก ตนจะเดินทางมาที่บ้านกกอก หลังจากที่คดีน้องชมพู่เงียบไป แต่ตนก็รู้สึกร้อนรุ่ม จากการกระทำของอีกฝ่าย ที่ด่าทอด้วยความหยาบคาย จึงตัดสินใจรีบเดินทางมาขอขมา วัตถุประสงค์ หลักตอนนั้น ตนต้องการให้เขามีที่ยืนในสังคม ตนช่วยเขา เพราะตอนนั้นเปรียบเสมือนคนกำลังจะจมน้ำตาย ตนไม่รู้ว่าเขาดีหรือชั่ว แต่ตนต้องช่วยชีวิตเขาไว้ก่อน ด้านพระอธิการบุญมากล่าวว่า อาตมานึกว่าหมอปลาเป็นคนแนะนำ ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ ตอนที่ครอบครัวน้องชมพู่มีพิธีสาบาน อาตมาก็ไม่อยากให้สาบาน เพราะอยากให้ดีกันทั้งสองฝ่าย แต่ครอบครัวของเขาก็ประสงค์ที่จะสาบาน อาตมาก็ไม่ขัด เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านที่สาบานก็จะไม่มีใครเป็นอะไร พระอธิการบุญมาพูดอีกว่าวันที่สาบานวันนั้น อาตมาก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า ทำไมเขาถึงไม่ดื่มน้ำสาบาน จากนั้นหมอปลาได้ขอพระอธิการบุญมา ดื่มน้ำที่ใช้ในการสาบาน ซึ่งมาจากวัดถ้ำภูผาแอก น้ำดังกล่าวมาจากก๊อกน้ำที่ตาชาญ ตาของน้องชมพู่ นำมาดื่ม ในพิธีสาบานวันดังกล่าวแล้วน้ำใส่กระบอกน้ำมาให้หมอปลาดื่ม พระอธิการบุญมาได้นำน้ำที่เตรียมไว้ส่งให้หมอปลาดื่ม ซึ่งพอหมอปลาได้ดื่มน้ำจนหมด พร้อมบอกว่า ดื่มน้ำแล้วสดชื่น เนื่องจากเดินขึ้นเขารู้สึกกระหายน้ำ หลังจากที่หมอปลาได้ขึ้นไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกแล้ว ชาวบ้านกกอกได้ทำพิธีผูกแขนเพื่อเป็นสิริมงคล ให้ตามประเพณีของชาวอีสาน เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันอีกนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า อย่าหลงประเด็น ที่หมอปลามาสารภาพ เรื่องธูปกลับหัว กินถ่านว่าไม่ใช่ เป็นคำแนะนำให้ลุงแต่แรก แค่ออกมาแบกรับแทนเพราะณตอนนั้นชาวบ้านกกอกไม่พอใจ ลุงที่ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านเคารพ ถึงออกมาครั้งนี้ หมอปลาก็โดนโจมตีบ้าง แต่มันไปย้ำว่าการสาบานที่เกิดการสาบานระหว่าง พี่น้องญาติครอบครัวน้องชมพู่ ที่เกิดขึ้นเพราะลุงเป็นคนท้า ให้พี่น้องมาสาบานกัน ย้ำการสาบานระหว่างญาติเกิดขึ้นเพราะลุงท้าให้มาสาบาน ถ้ามีความบริสุทธิ์ใจว่า ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว การเสียชีวิตของน้อง ก็มาสาบานกัน จากผู้รู้ เรื่องธูปกลับหัวคือ การกลับคำสาบาน ลุงสาบานแล้ว ทำไมต้องกลับคำสาบาน ก็ไปตรงกับเจ้าอาวาสวัดหงส์ ลุงได้แจ้งความประสงค์ไปว่า จะมาสาบาน แต่พอมาถึงวัด ก็บอกว่าเจ้าอาวาส ว่ามาแค่ขอพร เพราะวัดหงส์ มีชื่อเสียง ใครมาสาบาน จะประสบความสำเร็จ ลุงไม่กล้าสาบาน ก็ไปคิดต่อเอาว่าทำไม ตอนนี้ มีนักบวชออกมาพูดว่า สวดมนต์เผาพริกเผาเกลือ ให้ส่งผลให้ตำรวจแขวนคดีน้องชมพู่ ตอนนี้ก็มาถึงตำรวจว่าไง จับได้หรือยัง อย่าให้ความเชื่อความศรัทธาพวกนี้เป็นจริง เพื่อให้สังคมเชื่อเรื่องพวกนี้เลย ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า คนตาบอดยังเข้าใจ แต่คนใจบอดกลับหน้ามืดตามัว เชื่อ หัวปักหัวปรำ เผาพริกเผาเกลือคือการสาปแช่ง คนที่ทำผิด ไม่ใช่จะมาเผาพริกเผาเกลือ เพื่อให้เลิกติดตามคนร้าย เผาเพื่อให้เลิกทำคดี มันไม่มีที่ไหนหรอก ถ้าจิตใจของคนเรา เผาพริกเผาเกลือ ทำเพื่อช่วยคนผิด เพื่อให้ได้พ้นผิด เผาพริกเผาเกลือ จะย้อนเข้า คนที่เผา และคนที่ทำผิด